สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Down to Earth Thailand Channel นะคะ วันนี้นะคะพิมจะมาชวนทุกคนทำเมนูสุขภาพที่ทำง่ายนิดเดียวเอง แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เมนูวันนี้ที่พิมจะชวนทุกคนทำก็เป็น Energy Ball นะคะ เมนูเนี้ยพอเรากินไปแป๊บหนึ่งมันก็จะทำให้ร่างกายเราดูดซึมแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย เราเลยเรียกว่า Energy Ball นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูส่วนผสมขอเพิ่มเติมความรู้ให้กับทุกคนนิดหนึ่งว่าโปรตีนที่เราควรจะกินนะคะ มันจะมาจากโปรตีนจากพืชหลายชนิดใช่ไหมคะ สิ่งที่เราควรจะกินในแต่ละวันที่เราจะได้รับโปรตีนมาจากไหนบ้าง 1. มาจากถั่วต่างๆ 2. จากธัญพืช 3. มาจากผักและผลไม้นะคะ ถ้าเราสามารถกินถั่วต่างๆ ธัญพืช ผักและผลไม้ได้อยู่ใน Energy Ball ลูกเดียวนะคะ มันคือซุปเปอร์ฟู้ดเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้พิมพ์เลือกถั่วต่างๆ นี่มีอะไรบ้าง ธัญพืชมีอะไรบ้าง ผลไม้มีอะไรบ้าง แล้วผักมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำเมนู Energy Ball นะคะ พิมอยากจะขออธิบายเรื่องของถั่วต่างๆนะคะ เพราะว่าถั่วเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีจากพืชนะคะ ถั่วเนี่ยมีหลายชนิดนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น 4 จำพวกย่อยๆนะคะ ประเภทที่ 1 คือถั่วตระกูลนัทส์หรือถั่วเปลือกแข็งค่ะ ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่วอลนัท อัลมอนด์ พิสตาชิโอ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พีแคน แมคคาเดเมีย พวกนี้เป็นถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็งเหล่านี้มีไขมันดีสูง แล้วก็มีโปรตีนสูง แล้วก็มีไฟเบอร์ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นการบำรุงพวกไขมันที่ดีให้กับร่างกาย เช่นตามข้อต่อเราต้องการไขมันที่ดี แล้วก็ต้องการไขมันที่ไปบำรุงสมองนะคะนี่คือถั่วตระกูลนัท ตัวตระกูลต่อมาก็จะเป็นตระกูล beans นะคะ เราก็จะได้ถั่วพืชตระกูล beans ก็คือถั่วที่มันอยู่ในฝักและรูปเม็ดของถั่วจะลักษณะคล้ายๆไตนะคะ ตรงนี้เราจะได้จากพวกถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วขาว ถั่วเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ถั่วพวกนี้กินได้ตาม เมนูที่พิมพ์ชอบกินก็จะเป็นเทมเป้นะคะ ตระกูลนัทเมื่อกี้พิมพ์ก็จะอยู่ในเป็นกราโนล่าซึ่งเป็นอาหารเช้าของพิมพ์ ถ้ามื้ออื่นๆพิมพ์ก็จะกินเทมเป้เพื่อที่จะได้ประโยชน์จากพวกถั่วชนิด beans นะคะ ตัวตระกูลต่อมาก็จะเป็นตระกูล pea นะคะ ก็จะเป็นถั่วฝักแต่ว่าเมล็ดเขาจะเป็นแบบกลม เช่นถั่วลันเตา ถั่วลูกไก่ แล้วก็ถั่วลิสง พวกนี้ก็จะเป็น peanut chickpea นะคะ แล้วก็ pea ต่างๆที่เป็นเม็ดกลมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพวกนี้พิมพ์เองนะในชีวิตประจำวันจะไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่นะคะ แล้ววันนี้พิมพ์ก็จะมีตัวอย่างที่ดีมากในสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์อย่างพิมพ์อาจจะไม่ค่อยได้ทำเมนูถั่วพู ถั่ว แร้ถั่วลันเตาอะไรพวกนี้นะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่พิมพ์จะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นโปรตีนจากถั่วลันเตานะคะ จะเป็นยี่ห้อ KK นะคะ ซึ่งเขาจะมีเป็นโปรตีนที่สกัดจากถั่วลันเตาที่ปลูกแบบออร์แกนิกและ 100% ไม่มีส่วนผสมของสารเสริมใดๆ นี่ปกติพิมพ์ก็จะไม่ค่อยแนะนำให้คนไปกินอาหารที่มันเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการผลิตแบบอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เนี่ยพิมพ์พิจารณาดูแล้วเป็นยี่ห้อที่ดีนะคะ อันที่ 1 2 ก็เป็นวีแกนด้วย แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีใดๆ แล้วก็มีความเป็นออร์แกนิกนะคะ และที่สำคัญเป็นของคนไทยพิมพ์ก็เลยอยากจะสนับสนุนคนไทยค่ะ เป็นโปรตีนของ KK นะคะ ที่ก็จะเป็นส่วนผสมของพืชตระกูลถั่วในตระกูล P ที่เราจะใช้ในวันนี้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นถั่วเลนทิลนะคะ ถั่วเลนทิลก็จะเป็นถั่วเม็ดเล็กๆนะคะ เล็กๆเลย พวกนี้พิมพ์จะชอบเอาไปทำซุปทำสลัดมากกว่านะคะ อย่างเงี้ยถ้าหากว่าเราสามารถรับประทานถั่วให้หลากหลายนะคะ เราก็จะได้โปรตีนที่หลากหลาย ได้กรดอะมิโนจำเป็นที่หลากหลายให้กับร่างกายเราก็จะทำให้เราสามารถมี energy มีการที่เราเคยเรียนมาว่าโปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ เราจำเป็นจะต้องกินโปรตีนหลายชนิดค่ะ ไม่ใช่แค่จากแค่เนื้อนมไข่ที่เราเคยเรียนมา จริงๆแล้วเราสามารถได้โปรตีนจากถั่วเป็นร้อยๆชนิดเลยนะคะ แล้ววันนี้ Energy Ball ของเรานะคะ ก็จะมีสารอาหารที่หลากหลายจากธัญพืชที่พิมพ์เลือกใช้ก็จะเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ถั่วเปลือกแข็งที่เลือกใช้ในวันนี้ก็จะมีเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็อัลมอนด์นะคะ ส่วนถั่วต่างๆนะคะ เป็นตระกูล P เราก็จะใช้ P โปรตีนจากของ KK นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผักเราก็จะเป็น Mix Green ก็จะของ KK เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นผงผักเคลนะคะ แล้วก็มีต้นอ่อนข้าวสาลีด้วย ซึ่งก็จะมีเป็น superfood จัดเป็น superfood อย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมใน Energy Ball ของเรานะคะ อีกส่วนผสมหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือผลไม้ ถ้าเราจะทำ Energy Ball เราจำเป็นจะต้องใช้ผลไม้ที่เป็นชนิดอบแห้งนะคะ วันนี้พิมพ์ก็เลือกใช้ superfood อีกตัวหนึ่งก็คืออินทผลัมนะคะ แครนเบอรี่ แอปริคอต และพรุนค่ะ วิธีทำก็จะง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ส่วนผสมของ Energy Ball หลักๆนะคะเมื่อกี้เขาพูดไปแล้วนะคะ เราจะปั่นของที่เป็นของแห้งแล้วก็ ปั่นยากก่อนนะคะ วันนี้พิมพ์ใช้ข้าวโอ๊ต1ถ้วยตวงนะคะ เม็ดมะม่วง1ถ้วยตวง อัลมอนด์1ถ้วยตวง เราจะปั่น พวกถั่วและธัญพืชเข้าด้วยกันก่อน เพราะว่าเขาจะปั่นยากนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราปั่นถั่วและธัญพืชละเอียดแล้วนะคะ เราจึงใส่ผลไม้แห้งลงไปทั้ง อินทผลัม แครนเบอรี่ แอปริคอต พรุน แล้วก็ปั่นให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงโปรตีนจากถั่วลันเตาเข้าไปเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงผักรวมนะคะ Mix Green ค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการย่อยถั่วนะคะ แนะนำให้ใส่ผงอบเชยเข้าไปด้วยค่ะ จะช่วยในการย่อยได้ดีมากๆเลยค่ะ เมื่อปั่นจนได้ความละเอียดที่พอใจแล้วนะคะ เราก็เริ่มนำมาปั้นให้ได้ขนาด พอเหมาะพอคำที่เราต้องการค่ะ ถ้าเราทำเยอะแล้วเราขี้เกียจปั้นเอง เราก็ชวนเพื่อนมาทำด้วยกันก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้เพื่อนไปล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ
อ่านี่
เนี่ยอันนี้มือคุณภาพ ทำทุกวัน
ตามองเห็นตาแบบเบลอ
อ่ะ
ประมาณ
อร่อย
ส่งไลน์ละ
อร่อยอ่ะ
ส่งใบยัง
ชวนเพื่อนมาปั้นนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ บางคนก็อาจจะเป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะ ชวนลูกชวนหลานมาปั้นกันสนุกดีค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะคือ Energy Ball ของเรานะคะ ที่มีส่วนผสมของธัญพืชถั่วต่างๆผักและผลไม้นะคะ สุดยอดเวลาเรามีปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ เราทำอย่างนี้ให้เพื่อนๆกินเขาจะมีความสุขมากๆเลยค่ะอ่ะหยิบไปเลยค่ะคนละชิ้นค่ะ เอาเลยค่ะ
เย้ น่ากินที่สุดเลย
มาชนกันก่อนชนชนชนหนึ่งสองสามช
เย
นนะช้ นชน Energy Ball Party ค่ะ
Yummy yummy.